อะไรเนาะยาย
หยังมาสูมาหยัง
มาเยี่ยมยายเลยเนาะเยี่ยมยายขอโชคลาภยายเลย
ปูแมนปูตาแซม
ตาแซมใช่ไหมครับ
โอ้ตาแซม
เดินทางมาที่ ภูมิวัดเก่านะครับภูมิวัดเก่านะเป็นตายายมาขอโชคตายายกันนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมานี่แม่นิดดวงเฮงมาขอเลข ศาลตายายเก่าว่าจะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันทุกคนครับ384นะครับทุกคน เลขที่384เข้ามาเลยทุกคนเข้ามาเลย เข้ามาเลย
ลงแล้วลงแล้วนะ ลง
เข้ามาแล้ว ลมมาด้วย ลมก็มาด้วย มาพร้อมลมนะครับ อะไรเนาะยายโน่ทำอะไรก่อน
ใครมาเนาะ
มาหยังมาสูมาหยัง
มาเยี่ยมยายเลยเนาะเยี่ยมยายขอโชคลาภยายเลย
ปูแมนปูตาแซม
ตาแซม
โอ้ตา
ตาแซม
ตาแซม
แซม
ตาแซม
ตาแซมนะครับ
ยายอะไรเนาะ
ตาแซม
ตาแซมมาครับ
ตาแซม
โอ้ตาแซมมา
มากระสายลม
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ไปใกล้ๆก็ได้ครับ เป็นล่ามใกล้ๆก็ได้
กูอยากจะสูบ
ขอที่
อย่าสูบบ่มีใครสูบเป็นเลยแต่วันนี้
สิเอาเบอร์บ่
เอาเบอร์เลยตา
เบอร์เลย
ขอเบอร์แน่3 ตัว 3 ตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เบิ่งก่อน
เอาแม่นๆเด้อตาเด้อ ถ้าอยากได้สารใหม่ต้องแม่นๆ
แม่นแล้วกูให้ถือกหลายเทื่อแล้ว
โอ้อีหลีติ
อีหลีบ่
สาธุสาธ
กูไดุ้กินหัวหมูย้อนซ้ำ
อืม
อืม
ไปเนาะสิเฮ็ดบาปแท้
ไผน้อ
เอาบอกทุกจังซี่เดี๋ยวจะสร้างกระถมสร้างศาลเจ้าให้ไหมให้งามกว่าเก่านี่
เดี๋ยวคนสิย้ายไปอยู่ข้างหน้าเด้อเนาะ
ให้ โอ้สิย้ายไปอยู่ข้างหน้า
ให้เบิ่งแย่งลูกหลาน
อืม
นะบุญกฐินนี่เพิ่นสิย้ายมาอยู่
อืม
คนที่มาขอโชคคุณตาเพื่อสิ ได้ ร่วมบุญ มีโชคมีลาภได้ร่วมบุญกฐินนำเพิ่น
วันที่5ที่6บอก
วันที่5 ที่6
จะมีงานกฐิน
ก็ได้โชคได้ลาภกับ
ให้
ได้มีปัจจงปัจจัย
บอกให้
มาเฮ็ดบุญ
เฮซี่
ขอโชคขอลาภกับ FC ตัวหยังน้อยเนาะลูกหลานเบิ่งบ่ฮู้ดอก
อืม
69บ่
ตัวไหนน้องบัตรเลย
ไม่มียาสูบเลยนะ
ไป
หายาก หมุนให้หน่อย
มากมีแต่มาก
มันก็หมากมาเลยเด้อ คุณตา
มีแตมาก
อืม
เขียนแมนแมนเด้อตาเด้อมีแตมากเดี๋ยว
69หรือเปล่า
เรียกอะไรตา
เลขอะไรเนาะ
ตาเพิ่นเข้ามา
มาแล้วเสียสุขมาแล้วตาเอ้ย
ยาสูบก็มาแล้วครับ
ก็อันนี้เนาะ
ยาสูบก็มา
มันได้ตั้งมา
มาแล้วตา
ครับรอบหลังเดี๋ยวจัดมาให้เต็มเลยครับรอบหลัง
ตั้งยายละได้ ตัวอย่างเนาะ
ตัวยังเนาะบัดนี้
เดี๋ยวตากำลังดูอยู่
ตายหมดเลย
กูกินยัง
มากเลย แต่คือ ดูดบุหรี่มันหลวงปู่สวง นั่งมันนั่งคัดสมาธิหลวงปู่สวงนั่งอย่างนี้
คนสมัยเก่าแบบนี้ล่ะ
แก่โบราณเนาะ
คนโบราณ
นั่ง คนโบราณนั่ง
นั่งแบบคนโบราณนี่แหละ
หรือ
ลังเลงว่าจะตัวไหนดีนะครับ ตาแซมนะครับ
คนตาแซม
ตาแซมผ่านร่างนะครับ
จากศาลตายายวัดป่าธรรมวงศาราม
มันคือหลายตัวแต่ว่า
เอาเน้นๆตาอย่าเอาหลาย
เน้นๆหน่อย
ขอ3ตัวเน้นๆครับตา
ขอ 3ตัว
ตัวเน้น
เอาตัวที่ถูกตานะ
ๆเอารางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ครับตา
ตาจะได้ที่
เบอร์
อืม
อยู่ใหม่เดี๋ยว FC ก็สร้างให้
หกตัวมันยากขอสามตัวก็พอตา
บุหรี่มาเรื่อยๆครับตอนนี้ตา
ค่ะนักเรียน
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ชัดๆเนาะ มันออกไหมเนาะปากกาเป็นไหมเนาะ
ตัวไหนเนาะ
ตัวใดเนาะ
9
เก้ากับ
ตอบอย่างเนาะตาเอ้ยลูกหลานปึกแง่เนี่ยบ่หัวปึกหยังเนี่ยได้มาหาตาเนี่ย
649
6 4 9
6 4
649โอ้ ลูกหลานเบิ่งบ่หัวเลยเนี่ย
โอเค
649
649
649
649เนาะ
ตาบอก649
คุณตา บอกแล้ว649
นี่นะ
อืม
เรียงก็ได้อ่ะ
649
นี่ว่าปู หลับตาสิเห็นหงดิ
แม่น
เมนู
ผู้ให้649ก็ซื้อ649
649
649 ครับ3 ตัว
หันหันหันเออ
649นะคะ
เน้น
หัน
กูออกพรรษาแล้ว
บ
อืม
เลขมันก็เข้า
ออกภาษา
ออกพรรษาแล้วเนาะ
สาธุ
ออกพรรษา
สาธุ
ออกพรรษาแล้วเลขเข้า
ไปกองสลากเบิ่งแล้วเนาะ
โอ้กูไปจนแม่ว่าหมุนจักหมุนเนียง
อืม ออกพรรษาแล้ว
ไปกองสลากเนาะอย่าไปอยู่มัดเด้อปัว
ไป เบิ่งไปจับให้อยู่จับ
649
649
เอาหยัง พอไป
2ตัวไหม
สองตัวมีไหมปูมีไหมสองตัวเนี่ย ขอสักสองตัวอีกเลยบ่
2ตัวล่างนี้ไหมครับปู
2ตัวล่าง83
83
83
83
2ตัวล่าง83 เลข 3เลยนะคะ
สองตัวล่าง 83
โอ้นี่เลขสามเนี่ยตัวนี้
3 ตรงกับเลข
อืม
8338นะครับทุกคน
3 3พอดี
33883เลขที่ศาลเนาะเลขที่ศาลเก่า
เลขที่ศาลเลขที่3
อืมอืม
384
8384
แต่ว่าปู่ตาให้ 83
อ่ะ
เอ้ามันทำไมถูก
ตรง
เอ้า
อืม
คุณตา
ปูตาตรงกับสารปูตาเลย
แปดสามตรงกับบ้านเลขที่ศาลเลยนะครับ
อืม สามตรงกับเลขที่ศาล
ชื่อตาอะไรนะตาโบนชื่อโรบนะครับตากับยาย จะได้เรียกถูกนะตา
เผื่อมีอะไรจะเรียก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 
ตาแซม
ตาแซมยายมา
ได้
ตาแซม
ตา
ได้
ยายมา
แซมยายมา
แซมได้มา
อยู่นานยังตาอยู่นี่นานยังครับ
อยู่ตั้งโดนแล้ว มูสูบ่ท่านเกิด
ยังบ่ทันเกิดอู้
โอ้โห
กี่อยู่ในปีบ
ทุกคนอยู่ปี๊บบ่
ตะกี้อยู่ในปี๊บ
ตะกี้นี่ปี
เอาตะกี้อยู่ในปีไปก่อนในปี
เขาเฮ็ดสารให้แบบนั้นที่นอกแต่ก่อนเนาะ
แม่น
อืม ให้อยู่ในปีบ อืม
อยู่ในปีบอยู่ในสังกะสี
อืม
เดี๋ยวต่อไป บุญกฐินก็จะได้ข้างหน้าเลยละ
เอิ้นกูไปแน่เด้อ
เบิ่ง เบิ่งแง่งลูกหลานทั้ง
ว่าเอิ้นไปแน่เอิ้นอยู่
คันตาให้แม่นก็สิเอิ้นไปอยู่
อืม
กูมักเหล่าโทเด้อมึงสูเด้อ
โอ้มักเราโทษ
โอ้มาเราโทษ
มักเราโซ่
คุณตาชอบเหล่าโท
เออ
ว่าโซ่ที่ไว้
นะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ
ยังก็จะอื่น
บ่ยากเราโทษค่อย3ตัวตรงๆนี่บ่ยากดอกเราโทษ
อืม
บ้านหลังใหม่มันเป็นให้แล้วล่ะ
เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ก่อน
ข้างหน้ามันบ่ค่ะ
อยู่ข้างหน้า
ครับ
บ้านหลังใหม่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไป
หน้าวัดนี่ล่ะไปตามอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเนาะ
กับทุกคน
โอเค
โชว์อีกครั้งหนึ่งเลข ตานะครับ ตาแซมกับยายมาเนาะ
ตาแซมตอนนี้ตามมัน
พอแล้วบ่พอแล้วไปกูสิไปแล้วเด้อ
พอแล้วครับ
จ้า
บ่ได้ถอนติ สิเมื่อยแห้งเนาะ
จากแล้ว พากันบ่มาให้กู
โอ้
เดี๋ยว
ให้ลูกหลานถือเลขก่อนตา
ตา
คนต้นตลิมานี้นะครับ วันเลขที่ก็สวยมากเลยครับ
อืม
384นะครับ
ตรงกับบ้านเลขที่เลยนะเลข2ตัวเนาะ ที่ ตาแซมให้นะครับผม
ครับ
พูดดังๆเข้าคลิปเลยเนี่ยเข้าโทรศัพท์เราพูด
ออกไปทาง
กูได้เข้าเครื่องนี้ด้วย
ดังๆเลย นั่นแหละทีเดียวได้นก2 ตัว 3 ตัว
ครับทุกคนนะครับนี่เลขนะครับ
เดี๋ยวเราเช็คหน้าจอนะครับ
ประมาณ1 เดือน 11นะครับนี่เลยครับ
เลขมัน
ประมาณนี้ครับ
ศาล
ออกไปแล้วเดี๋ยวขอ
ตายาย วัดป่าธรรมองศา
ครับ FC นะครับ
มีน้ำ
ออกแล้วบ่
ตัว
น้ำมีน้ำไหม
น้ำเปล่าเมื่อกี้ดูแล้ว
เก้า